เวอร์
ครับ
เดี๋ยวไปตลาดนะไปร้านยาอาตีฟาร์มาซีอะนะ
ไปซื้ออะไรอ่ะ
ยาแก้ไข้เว้ย
อ๋อ
นะ เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรกัน
ข้างๆร้านขายยามีเซเว่น ซื้อจตุคามมาฝากองค์วะ
เฮ้ยพี่ว่า
อะไรวะ
เอาไอ้โอริโอที่ไส้ครีมไว้จิ้มนมกินอ่ะมาฝากถุง
ไอ้เวอร์
โอ้อะไรนักหนาเนี่ย
โอริโอไม่เอา
มา
เดี๋ยวกูหยิบผิด
โอ้โหอาจารย์
ฮะ
เดี๋ยวนี้ต้องพึ่งจตุคามแล้วเหรอ
ของเขากำลังแรงอาศัยเขาหน่อยหนึ่ง
เราเห็นแก่ตัวมากเลยเช่าองค์เนี้ย
ใช้ร่วมกัน ผัดกันใช้คนละ2 ชั่วโมง
โอ้โห พูดอย่างกับหมอนวดแผนโบราณ
ไปชาวบ้านเขารออยู่
ฮะ
พี่ ไปเลยอาจารย์
กูอายเขานั้นเนี่ย
อ้าวอาจารย์มาแล้วปรบมือต้อนรับอาจารย์หน่อยเร็ว
มาฟังสักหนึ่งผลงานเพลงโอ้